เลือดคิม ทิ้งร่องรอยการใส่ไว้ให้เราเลยนะคะ โอ้ แรงมาก สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับชีกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Archita Lifestyle ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะชีจะมาแกะกล่องนะคะ จาก Kim Kardashian ค่ะ ซึ่ง 2 ภาคที่แล้วนะคะ แล้วก็มีการแกะกล่องจาก Kendall Jenner นะคะ แล้วก็ Kylie Jenner ไปค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาถึง Kim Kardashian แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในกล่องนี้เนี่ยมีของจาก Kim Kardashian นะคะกับ Kris Jenner ค่ะชีซื้อมาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยชีอยากจะได้ของ Kris Jenner ก่อน แต่ว่าก็เอ๊ะอยากจะซื้อของเจคิมด้วยเลย ก็เลยซื้อมาเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะคะซึ่งจะเป็นถุงใสแบบเดิมเลยนะคะที่แอบช็อกมาก ตึงตึงตึง รองเท้าไม่อยู่ในนี้จริงเหรอชีสั่งรองเท้าบูทมาเนี่ยรองเท้าบูทคืออยู่ในเสื้อเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ห่อมาเป็นแบบเดิมเลยก็คือเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะหุ้มด้วยกระดาษของ Kardashian Closet เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังกันอีกสักหนหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ บ้าน Kardashian เนี่ยเขาจะมีหลากหลายสาวมากเลยนะคะ Kris Jenner Khloé Kourtney นะคะ คิม ไคลี่ทุกคนเลยก็คือเขาจะปล่อยเสื้อผ้ามือสองของเขาใน www Kardashian Closet เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นของมือสองที่บางทีก็เหมือนใหม่หรือบางตัวก็คือใหม่เลยนะคะชีรู้สึกว่าขนาดไซส์ตัวชีอาจจะห่างจาก Kim Kardashian ไปเยอะมากๆเลยเพราะว่าคิมเนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างอวบกว่าชีหน่อย แต่ว่าสำหรับเสื้อที่ชีได้มาเนี่ยจะเป็นเสื้อค่อนข้างตัวเล็ก แล้วก็ไซส์เล็กเลยนะคะ ส่วนของอีกอย่างที่ได้มาเนี่ยก็จะมาจาก Kris Jenner ซึ่งชีอะไซส์รองเท้านะคะไซส์เดียวกับ Kris Jenner เลย ซึ่ง Kris Jenner เนี่ยเป็นแม่ของไคลี่แล้วก็เคนดอลเลยนะคะ ซึ่งของ Kris Jenner เนี่ยที่ชีไปดูมาของเขาแพงมาก และมีกระเป๋าใบหนึ่งที่ชีเห็นแล้วก็ยังเห็นอยู่เมื่อผ่านไป 3-4 เดือนแล้ว ก็คือกระเป๋า Hermes ที่เป็นหนังจระเข้เลยทุกคนคือเอาจริงแล้วคนที่จะซื้อของจากเขาได้อะหนึ่งเลยก็คือต้องมีความเชื่อใจนะว่าแบบมันจะเป็นของแท้จริง ๆ แต่ว่าด้วยการขนส่งอะไรหลายๆอย่างที่มันจะต้องผ่านหลากหลายประเทศกว่าจะมาถึงประเทศไทยด้วยชีก็เลยยังไม่กล้าซื้อของที่มีมูลค่าสูงมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาถึง 2 ชิ้นด้วยกันสำหรับอย่างแรกเดี๋ยวขอเปิดเสื้อของเจคิมก่อนเลยละกันนะคะเขาก็จะห่อมาเป็นแบบกระดาษสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็มีเขียนว่า Kardashian Closet เลยนะคะ โอ้ ความบางของน้องก็คือถามจริงชีจะใส่โชว์กับอะไรก่อนวันนี้ จะเป็นเสื้อท็อปเลยนะคะ ที่มูลค่า 3,000 บาท ถูกต้องนะคะ แอบรู้สึกผิดหวังนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยไม่มีแบรนด์เลย no name เลยนะคะ แต่ว่าขายในมูลค่า100 US ดอลลาร์ที่รู้สึกว่าถ้าใส่กับแบบชุดออกกำลังกายอะน่าจะสวยบางๆจริงๆมันก็มีความน่ารักอยู่ตรงที่ใส่แล้วมันก็จะมีความแบบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะใส่ในชีวิตประจำวันยากนิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าไซส์มันค่อนข้างเล็ก แต่ว่ามันยืดได้เยอะ ซึ่งเจคิมเนี่ยก็คือเซ็กซี่มากหุ่นก็คือหน้าอกเขาแบบ ตัวนี้คือมันยืดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จากที่เห็นเลยเนี่ยก็คือว่าเหมือนมันมีรอยแบบเหมือนลิปสติกหรือว่า เลือ
คุณพี่
ดคิม
ลิฟหรือเปล่า
สีมันเหมือนเลือดนะ
คุณพี่ไปดู
แต่เสื้อคือเหมือนกลิ่นใหม่เลยอะจำกลิ่นของเสื้อเคนโดได้ปะกลิ่นเดียวกันเลย
กลิ่นตู้เขาหรือเปล่า
กลิ่นโกดังเหรอ เสื้อตัวนี้มันสวยมากตรงที่มันเล่นแสงอะมันมีความวิบวับนิดนึงอะแต่ว่าบอกตรงเลยว่า 3,000 ก็คือ
ก็ดุ้งอยู่นะ3,000อ่ะ
Made in New York อ่ะโอเคอาจจะแพงตรงนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรองเท้าจาก Kris Jenner นะคะ ตัวแม่กันเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ซื้อคืออยากได้แค่รองเท้าคู่นี้นั่นแหละค่ะจะดึงแต่แอบผิดหวังนิดนึงคือเขาห่อมาแบบ คือเปิดออกมาเป็นอย่างนี้เลย โอ้ผ่านการใช้งานอยู่นะแม่คริส ว่าสั้น
ผ่านศึกมาพอสมควร
ผ่านศึกมาพอสมควร รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นของ YSL นะคะ ก็คือ Yves Saint Laurent เนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับราคาที่ชีได้มาเนี่ยคือ 395 US ดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ ซึ่งถือว่าถูกมาก ซึ่งรองเท้าคู่นี้ในช็อปจริงๆอะชีคิดว่าน่าจะมีนะ ถ้าที่ไทยนะน่าจะมี 60,000 ไป 50,000 60,000 น่าจะมี ซึ่งคู่นี้เนี่ยชีถือว่าได้มาถูกมาก มันจะเป็นหนังกำมะหยี่ค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ชีอะไม่ติดใจอะไรเลย เนื่องจากว่าต่างประเทศอะ
มันจะไม่มีน้ำคลอง น้ำเน่า น้ำโคลนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีพวกหิมะต่างๆนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดอยู่ที่ไทยอ่ะใส่มันมีโอกาสจะเน่าได้สูงมาก ถ้าเป็นคนที่ไม่ระมัดระวังนะคะรองเท้าแบรนด์เนมตรงพื้นรองเท้าเขาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เหมือนพลาสติก ซึ่งเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเดินแบบเดินที่บ้านเรานะ ปูนหน้าบ้านเนี่ยก็คือเน่าแล้วค่ะ วันเดียว 2 วันก็คือเป็นอย่างนี้ได้เลย จากที่ดูนะชี้ว่ารองเท้าคู่นี้ผ่านการใช้งานมาพอสมควรแต่ถือว่ารับได้นะ ด้วยความที่มันเป็นตัวส้นสูงเองด้วยเนี่ยทำให้เวลาเดินอะน้ำหนักในการลงเท้ามันค่อนข้างเยอะหน้าพื้นรองเท้ามันเลยอาจจะมีความเสื่อมได้มากกว่ารองเท้าที่เป็นส้นปกตินะคะ มีเชือกแบบนี้ ซึ่งคู่นี้เนี่ยไซส์ 38 ครึ่ง ซึ่งตรงกับไซส์เท้าชี้เลยก็คือ 38 ครึ่ง แต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยชี้ก็อาจจะใส่ 38 หรือบางแบรนด์อาจจะ 39 แต่ว่าถ้าเกิดเอาชัวร์ๆเนี่ยคือ 38 ครึ่ง 39 ชี้มั่นใจว่าใส่ได้แน่นอน แล้วก็คือช่วงนี้ชี้ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำมากก็เลยเลือกเป็นรองเท้าคู่นี้มานะคะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นว่ามันมีโลโก้ YSL ตรงนี้ด้วย น่ารักมาก
ดูดู เดี๋ยวคุณชี
พี่ชี
มันยังมีกลิ่นหนังอยู่ ก็คงจะติเรื่องที่แบบเขาแพ็คมาไม่ดี คือสำหรับชี้เลยคือแบบ1รองเท้าคือไม่ใส่อะไรมาให้ข้างในเลยอะค่ะ คือไม่กันอะไรเลย แล้วก็แบบใส่รวมกับเสื้อผ้าด้วยนะคะ เรื่องกล่องอะชี้ยังไม่ติดใจอะไรอยู่แล้ว คือไม่ได้อยากจะได้กล่องอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะทำกล่องสำหรับการใส่รองเท้ามาโดยเฉพาะเลยอะเช่นแบบกล่อง Kardashian Closet เลยก็ได้ เดี๋ยวต่อไปถึงเวลาลองให้ดูกันเลยนะคะสำหรับเสื้อและรองเท้าค่ะ
Take your pretty outfit and go. Show yourself right out of my zone. Now before I lose my control.
Grass is always greener, you know. So I used to standing it for. Run back home to mama, let's go.
นี่นะคะก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยนะคะเอาจริงแล้วเสื้อน่ารักนะ แต่ว่ามันแอบสั้นไปนิดนึง แล้วก็สิ่งที่ติดเลยก็คือว่าชีว่าราคาสูงไปนิดหน่อยถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วนะคะ เพราะว่ามันแบบ 3,000 น่ะเนาะ ส่วนรองเท้าเนี่ยบอกเลยว่ารองเท้าก็คือตามที่คิดไว้เลย ก็คือไม่ผิดหวัง เพราะว่ารู้สึกแล้วอะใส่ออกมามันก็จะต้องเป็นประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหนังกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งน่ารักดีใส่ได้พอดีเป๊ะเลยทุกคน แล้วคือคิดว่าเจคิมใส่อย่างเสื้อตัวเนี้ยโอ้ชีว่าเจคิมอาจจะลองใส่แล้วแล้วแบบใส่ไม่ได้ แต่ว่า Kris Jenner ใส่แล้วแน่นอน ทิ้งร่องรอยการใส่ไว้ให้เราเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วของ Kardashian Closet เนี่ยยังมีอีกหลากหลายคนเลยที่ชียังไม่เคยซื้อนะคะ ใครอยากดู ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนิดนึงนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลืมบอกเลยวันนี้ที่ทาปากเงาอ่ะ เพราะว่าจะได้เหมือนคิม
สามฉากพักใหญ่ อ่ะ